ได้แล้วครับผมตัดออกมาแล้ว น้ำหวานปิดตางามครับสวย ไว้ออก ตัดลงมาแล้วครับผม ข้างนี้ครับ ตัวนี้ตัวอ่อนมั้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ ออกมาหามิมคือเขาครับ อากาศลมพัดเย็นๆครับผม อยู่ป่าอยู่ค่ากับป่ายางพาราครับ มองที่เคยมาหาปีที่แล้วครับมันจะมีหนองหนึ่งครับอยู่ข้างหน้าเป็นป่าหกครับ มันจะมีหนองแล้วก็มีมิมมาอยู่ครับ กับอยู่บริเวณข้างๆครับเป็นป่า ไม้น้อยครับ มื้อนี้ก็สิหาเลาะข้างแถวนี้แหละครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้จักหั่งอุ้ยพอแล้วครับพี่น้องยางมาบ่เข้าครับ ยังมาบ่ได้พอ10 เมตรจากที่เปิดคลิปเมื่อหันเลยครับนี่ เจอแล้วครับหั่งหนึ่ง อยู่ต้นหยังเนาะต้นนี้ อยู่ต้นไม้ใหญ่ครับแต่บ่จักชื่อต้นไม้นายต้นบักแตนะครับ หั่งใหญ่แล้วครับหั่งนี้ หมานๆครับหมานแต่เช้าแล้ว
แต่มันสูง
เดี๋ยวต้องลุ้นว่ามีน้ำหวานบ่ครับ นี่ครับอาวุธครับ เป่าควันใส่มันก่อน มาเลยครับผม เป่าควันให้มันตื่นก่อนครับนี่ ให้มันหดตัวครับมิม นี่มันคือเป็นทางแยกไม้หน่อยมั้ง ลุ้นน้ำหวานกันครับ อู้น้ำหวานปิดตาเลยวะ คุณเอาคุณปิดตาขาวของเทิงเลย
อืม
มันมีห้างเก่าห้างหนึ่งไงวะนะมันมีห้างเก่าห้างหนึ่งครับมันนะ
มันหย่อยลงมาเลยจ้ะ
ห้างเก่าอยู่ฝั่งเทิงวันนี้มันหนีเราก็ให้กับลูกมันไงแล้วครับ มันก็ไม่เห็นอยู่ข้างล่างต่อครับบัดนี้ ไปเลยเป็นห้างยุ่งขางกันสองห้าง เดี๋ยวครับเป่าควันใส่มันจากไหนก่อนครับค่อยๆตัดเอา อู้ห้างกำลังพอกินเลยเนี่ย
สวย
สวยหรู เอาถือไว้
เออ <laughs> ค้อนกับเวอร์บ้าง <laughs>
ไม่มือจับ เดี๋ยวปีนบ่หอน
มันตัดงานนี้ออกเนี่ย เออ อ๋อ
ว่าน้ำหวานเต็มเลยดิ ก็จับบ่หอน ไปออก
ก็น่าโดดคัก
เคลียร์แม่ออกแล้วครับผมแม่กำลังออก น้ำหวานครับเบื้องนี้ ลงมาหอดข้างล่างนี่ครับปิดตาโอ้โห หางงามครับ เพิ่งเคยเห็นมิมครับมันมีสองห้างต่อกัน เป็นช่วงน้อยแล้วก็ช่วงใหญ่ครับ น่าจะสมบูรณ์ครับมันเลยเฮ็ดทางต่อกันอีกครับห้างนี้ เปิดหัวหมานครับห้างแรกแห้งห้างแรกแหกหมานครับ โอ้โหแม่กระไหลกัน โอ้ยอยากได้ห้างขาดอะ
เคลียร์คนเคลียร์ค่อยๆนะ
เรื่องอีกฟัง
ไม่ใช่ขาดหรอก
งามกับห้างนี่ มันหมานครับ น้ำหวานแต่มันอาจจะไม่ยาวครับแต่ว่ามันน้ำหวานเต็มนะครับนี่ พวกปิดตาข้างในเป็นน้ำหวานหมดเลยครับ แต่ว่าเทศน้ำมันนี่เนี่ย <laughs> เนี่ยหน่อยๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปพออีกแล้วครับผมหั่งหนึ่งยางว่าครับ ยางว่าบ่เกิน10 เมตรกับมาหันอยู่ใกล้กันเลยครับโอ้ มื้อนี้หมานครับหั่งใหญ่ครับผม หั่งใหญ่ซ้ำกันเลย นะหั่งนี่น่าจะใหญ่กว่าอีกครับ เกาะน้ำหวานโมมีครับฝั่งเทิงเป็นสีส้มๆครับนั่นคือน้ำหวานของมันครับผม หมานได้โซครับมื้อนี้ ต้องมาลุ้นกันว่ามีน้ำหวานบ่ครับเดี๋ยวต้องตัดอีกทีนึงครับผม น้ำด้วยนี่ ข้างนี้ให้ครับ มิ้มดุ โอ้โหโอ้โห
ยังอีก
คือให้แต่ว่าคุณ
ลุยต่อ มันถึกโจมตี
ไฟเหียใส่ก็ตกใจหมด ตอนนี้ก็ที่มึงให้ตัวนี้อันตราย เจ็บวิลิ
อย่าหาน้ำหวานนะ
เอาล่ะครับห้างนี้ เห็นมาโดนแล้วครับกำลังสีนี้แล้ว แต่ว่าโคตรดุครับห้างนี้โดนไปเกือบ10 แม่ครับผม เป่าคนเสกก็ยังบ่ เศร้าเลยนี่ ทั้งมือทั้งขาครับเกือบ10 แม่ นี่ครับผมห้างมัน ห้างไงครับแต่เห็ดโดนมาเห็ดแต่อะไรเห็ดโดนแล้วครับห้างนี้ น้ำหวาน น้ำหวานกับปิดตางามอยู่ครับ
ตกสิดิ
ตกใส่ดินนิดนึง เห็นอีกแล้วครับผมห้างหนึ่ง อยู่บ่ไกลกันครับมันเป็นหนาที่อยู่กลุ่มเลยนะครับมิม หนาที่ลงเป็นกลุ่มครับมาหันอายุกกขามนะครับ แล้วก็ตอนห้างแรกอายุกกเงี้ยฟังตรงขามกันครับก็มากกขาม อันนี้ก็กอไผ่ไกลกันครับผมอีกห้างหนึ่ง แต่ห้างมาเงี้ยครับแต่ว่าน้ำหวานข้างเทิงครับอุ่มๆนะครับ เห็นน้ำหวานแล้วครับน้ำหวานปิดตาสวยครับห้างนี้ ห้างมาเงี้ยครับไหนเป็นจิ๋วแต่แจ๋วครับห้างนี้ แต่ห้างมหันโอ้โหโคตรไฮครับ โดนไปเกือบ10แม่ครับห้างมหัน ห้างนี้ไม่แก่มือไหมครับ นี่ครับผมเป่าควันใส่มันแล้วครับเห็นหดตัวครับ ถ้าอันนี้บ่หดก็อันตรายครับห้างนั้น ใส่ควันมันจะง่ายกัน มันนี่ซื้อเหล้าขาวจากเปีกว่ามือหลังเห็นเมา เอาไปเปีกล้าง โอ้
ห้างละเป็กบ่
ห้างละเปีกห้างละเปีกเห็นเมากัน โยสิตัดป้องได้วะมันคือค่างาน ติดอันนี้ ขอนี่เด้อบ่เฮ็ดเป็น ออกมาแล้วครับผม แต่หากแต่ว่าห้างนี้ นี่
มิ้มอนุบาล
นะครับผม งามๆกำลังพ่อกินเลยครับ เดี๋ยวสั่นเนี้ยเอาก็สั่นอยู่นี่นะ โอ้กดติด
เคลียร์โหลดเดี๋ยวก็หัก
มันก็ติดค่ะ
น่ารักจังเลย
<laughs> โอ้โหห้างงามเดี๋ยวห้างนี้ไหมหน่อยๆไหม ห้างงามครับผมน้ำหวานปิดตาเต็มเลย สุดยอด บางทีก็งามเลยเนาะห้างนี้
ตลาดต้องการ
โอเคครับเดี๋ยวไปหากันต่อครับผมจะได้รู้ว่ามื้อนี้ได้จากห้าง พออีกแล้วครับ ห้างนี้อยู่ผมค่อยครับผมอยู่บ่ไกลกันแล้วครับมิม กลุ่มนี่อยู่บ่ไกลกันครับผมห่างกันประมาณ10 เมตรครับอ้อมหนองครับผม นี่มีหัวแล้วก็มีป่าครับเป็นต้นค่อย เป็นป่าไผ่เป็นหมู่นี่แหละครับ มันเกาะเป็นกลุ่มครับมิมห้างนี้ก็ห้างใหญ่อยู่ครับผม แต่บ่ฮู้ว่ามันสิหายบ่ เนี่ยครับดุนหัวน้ำหวานกันต่อไปครับผม
คุณหมอไม่ใช่
ได้ทำการเป่าควันไปแล้วนะครับ ขณะนี้มิมหดตัวแล้ว <laughs> หวังว่าสิว่าหายนะครับพังนี้ หัวน้ำหวานไงครับต้องลุ้นว่า จะมีน้ำหวานเต็มบ่ น้ำหวานพอมีครับติดตาอยู่ เราต้องเบิ่งไฟดีครับลูกไฟอันตรายครับหนาแรง เป็นไฟป่าได้ครับ เราสังเกตว่านะครับถ้ามีมันถือควันมันก็สิหดตัวมาเกาะน้ำหวานไว้ครับมันสิหุ้มน้ำหวาน แล้วก็ มันก็สิบ่ดุครับถ้ามีมันถือควันแล้ว แต่อันไหนที่บ่ถือควันเราขึ้นไปก่อนนี่ โดนแน่ๆครับ
เดี๋ยวคนงามันหากันกับอันเนี้ยมันสิแตกอ่ะ
นี่มันก็
จับ
เดี๋ยว
น้ำหวานออกแล้ว งานห้างไปแล้ว มาแต่งทางก่อนนะค่อยตัด
แม่นมันอันคำถึงคือ
ข้างเทิงน้ำหวานหะหมดแล้ว
บ่ถือ
มันมีงาข้างเทิงอยู่ ค้ำกันเลยน่ะ คุณบ่เห็นน่ะ บ่แม่นเด้คุณ
อันเนี้ย
เออ
มันสอนมาสิ
แต่
เดี๋ยว ขอตัดครับ
ฮะฮะฮะ
มันเอาหัวดอกบัวบ่
เอาตัว
ตัดลงมาแล้วครับผม ข้างไงครับ ทีนี้ตัวอ่อนมันถอยไปแล้วครับ น้ำหวานกับติดตาครับต่อไปเราก็มาเคลียร์ ตัวแมนออกครับ สิ่งขาดบ่ได้คือนี่ครับ ต้องมีควันน้ำครับ ผมมีควันนี่อันตรายครับผมมันบ่ยานเฮา ห้างไงมันก็ธรรมดาครับมันดุมันหวงห้างไงของ เรามีควันใส่ได้ตลอดแล้วครับ ให้บ่โดนนี่บ่รู้แล้วครับมันเจ็บ <laughs> โอ้น้ำหวานคือว่างามครับน้ำหวานติดตา น้ำหวานปิดตาสวยครับ ฮังกำลังพอกินครับช่วงนี้ อันนี้ก็ห้อยถอดไปแล้วครับลูกมัน ฮังนี้เราจะเฮ็ดมาเกือบๆเดือนแล้วครับผมฮังมันออกสีส้มแล้วมันก็ถอดไปช่วงเป็นรุ่นของมันแล้วครับนี่เป็นรุ่น2รุ่นแล้วครับ งามกับฮังนี้ เห็นอยู่แล้วครับฮังหนึ่ง
คุณเอาแม่ออกแล้ว
อยู่บ่ไกลกันครับผม มันอยู่ปลายไม้ครับ เดี๋ยวสีเบิ่งครับ อยู่ ปลายมือช่วงนี้ครับผมมันอยู่พุ่มดำๆเลยครับ มิมอยู่กลุ่มนี้มีหาฮังครับผมบ่ไกลกันเลย นี่ครับมาหันเอาอยู่กอไผ่นี่เนาะ เฮาก็ย่างมาย่างมาบัดแรกก็ย่างผ่านต้นไม้ใหญ่ครับเดี๋ยวบ่เห็น มาเข้าพุ่มคอยฮังนี้ครับก็ได้ฮังมาหันไปนะครับฮังใหญ่กัน วันนี้ผมก็มานั่งพักอยู่นี่จะเข้าครับจัดแต่งฮังมิม เลี้ยวขึ้นทางกกไม้ครับเห็นอีกฮังหนึ่ง มันอาจจะอยู่พุ่มดำๆครับเดี๋ยวบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างเทิงนะครับค่อยถ่ายอีกทีนึงครับผม ขึ้นมาข้างเทิงแล้วครับถือว่า สูงเอาเรื่องครับฮังนี้ <laughs> ปลายไม้แล้วครับ เขามาไกลฮังหมดแล้วครับ <laughs> ไกลถึงความเป็นจริงแล้ว มือสั่นจักหน่อยเด้อครับ น้ำคมน้ำหวานปิดตาเต็มแล้วครับ ฮังขาวพอกินครับผม โอเคครับขอตัดก่อนเด้อครับ ได้แล้วครับผมตัดออกมาแล้ว น้ำหวานปิดตางามครับสวย ฮังนี้สมบูรณ์แบบแล้วครับ ตัวอ่อนกำลังกินเลยครับผม ได้อยู่นี่หาฮังแล้วครับผมมันอยู่ใกล้กันเป็นกลุ่มเลย มิมมันลงเป็นกลุ่มครับตอนนี้ เดือนหาแล้วครับ มิมเห็ดฮังครับน้ำหวานมีทุกฮังครับตอนนี้ น้ำหวานสวยงามทุกฮังเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอลงก่อนครับผม แล้วก็ไปหาไม้ครับหาไปเรื่อย พออีกแล้วครับผมฮังหนึ่ง ฮังนี้นะถ้าจำผิดไหนเป็นฮังที่6นะครับ อยู่ ป่ายูคาครับ ป่ายาง <laughs> ป่ายูคาวันนะโอ้ยเบอร์เราไม่ได้กินข้าวเมื่อย นะครับผมฮังบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่า เห็นหัวน้ำหวานข้างเทิงนะครับเป็นอุ่มๆน่าจะมีน้ำหวานครับผม รอตัดออกมาครับ เจลาติจม มดเตะเอียง ถือว่าอะไรมันจะได้ ถือไป
บ่ ถึกดอก ไกลปานนั้น
เอาขึ้นมาถือไป
เออเดี๋ยวมันก็ถึกไปขึ้นไปเลย
เดี๋ยวมันจะได้เป็นละ ถือไว้ขึ้นมาใต้กันเลยขึ้นถือกัน น้ำหวานใหญ่อยู่ดิ น้ำหวานไหม อ้วนดีแต่ว่า เข้ามาถ่ายเลยแต่ว่านั้น
ตัดงาใหญ่แต่ของเพิ่น
จะอ้วน
โอเค
อย่าหนาไปไกลเลยด้วย ลงมาแล้วครับ น้ำหวาน ตาห้างครับน้ำหวานเต็ม ห้างกับเห็ดโดนเติบแล้วครับผม แล้วขอสั่นแมวก่อน ดูหัวใจหน่อยนะ ถือว่างามไหมครับ น่ารัก โอเคครับเดี๋ยวหากันไหม พออีกห้างนึงแล้วครับ อยู่ ตรงปลายนิ้วครับผมขี้เหล็กครับผม ห้างกำลังพ่อยดีครับแต่ว่าห้างนี้ มาหันมันมีคนมาแย่ไข่มดแดงครับ <laughs> มดแดงเต็มต้นเลย ยางอ้อมต้นนี่ซื้อกับมดแดงขึ้นเต็มขาเลยครับตอนนี้ บ่รู้ว่าสิเอาไปที่ใดเด้อมดแดงเต็มต้นเลย มิมก็บ่ค่อยย่านมันแน่นอนครับแต่ว่ามดแดงนี่มันกัดเจ็บด้วย เอาเดี๋ยวตัดลงมาให้เบื้องข้างล่างครับผม ตัดลงมาแล้วครับผมฉุกเฉินอีหลีมั้งหัน เปิดหมดขึ้นโตประมาณเกือบ100ครับ ห้างนั้นนี่นะครับผมห้างมันแหวงออก ห้างขาวๆเป็นกระดาษกินเลยครับ น้ำหวานแตกนิดหน่อยครับผม โอ้ ห้างนี้เมื่อยครับ ห้างนี้หมดหลายกิโลเพิ่นไม่แง่ให้หมดแดงเมื่อเช้านี่ครับผมเนี่ย ห้างมันแง่ให้หมดแดงวันนี้หมดมันขึ้น
สดๆเลย
ไว้เต็มต้นเลยครับ ขึ้นได้บ่ถึง2 นาทีมั้งหัน เฝ้าเป่าควันใส่เฝ้าดึงลงมาเลยครับ ห้างขาดครับ ผลงานมือนี้ครับผม อันนี้ห้างแรกครับห้างใหญ่ครับผมห้างลักษณะแปลกๆหน่อยแต่ก็งามครับ นี่ครับผมในกระตาครับ ห้างใหญ่ห้างหนึ่งอยู่ในกระตาครับน้ำหวานมันขาดออกเรียกไว้ในกระตา ทั่วหลายๆครับน้ำหวานเต็มตัวเลยครับ น้ำหวานเต็มๆเลย โอ้หมดกับกัดครับตอนนี้ โอเคครับดูกันยังว่าครับกำลังจะกลับออกไปทางรถครับ <laughs> เห็นมิมน้อยห้างหนึ่งครับผม ซ้ำ3 นิ้ววะล่ะ ไม่มิมขี่ม้าติเนี่ย ครับ
มีทั้งสองฝั่ง
แต่น้ำมันกับพ่อมีครับผม น้อยครับว่าออกครับปล่อยเห็นมันไง
แล้วก็มี
นี่ครับผลงานมือนี้ของเขาครับผม ได้อยู่7 หังครับน้ำหวานที่สวยทุกหังเลยครับ น้ำหวานปิดตาทุกหังเลย ครับผมปิดตาสวยแล้วครับ อันนี้ก็หังหน่อยครับน้ำหวานก็มีคือกัน อีกหังอยู่ในกระตาครับมันขาดออกจากอันนั้น นี่ครับผมสวยๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเราจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ